จากการสืบสวนยืนยันได้ว่า น้องชมพู่ไม่สามารถขึ้นไปบนภูเขาเหล็กไฟได้ด้วยตนเอง จะขอกล่าวโดยย่อด้วยเหตุผล 8 ประการดังนี้ 1. เส้นทางที่ยากลำบากเกินความสามารถ จากเส้นทางที่สามารถเดินเท้าขึ้นไปได้จนถึงจุดพบศพมีจำนวนทั้งสิ้น 4 เส้นทาง จะมีอุปสรรคเป็นเนินหินชัน ที่มีความชันมากกว่า 60 องศาขวางกั้นอยู่ในทุกเส้นทางเกินความสามารถของน้องชมพู่ เพราะน้องชมพู่ยังไม่สามารถขึ้นบันไดที่บ้านได้ ซึ่งบันไดที่บ้านนั้นมีความชันเพียง 45 องศา 2. พลังงานไม่เพียงพอ นักโภชนาการและผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพและการกีฬา มีความเห็นสอดคล้องกันว่า อาหารเช้ามื้อสุดท้ายที่น้องชมพู่รับประทานเข้าไป มีเพียงไข่เจียว 3 คำและน้ำส้ม 1 ขวด ไม่สามารถให้พลังงานได้เพียงพอที่จะเดินขึ้นไปถึงบริเวณจุดพบศพเองได้ 3. ประสบการณ์ชาวบ้าน ชาวบ้านได้ให้การสอดคล้องกันว่า เด็กอายุ 3 ขวบไม่สามารถเดินไปด้วยตนเองได้ ซึ่งถ้าหากเป็นการหลงทาง อาจจะสามารถปีนป่ายได้ถึงแค่บริเวณชั้นที่ 2 ของภูเหล็กไฟเท่านั้น 4. กรณีศึกษา จากการหายตัวไปของนางทินเชื้อคมตา ระยะทางที่พลัดหลงมีระยะทางเป็น 2 เท่าของกรณีน้องชมพู่ ชาวบ้านยังสามารถหาเจอได้ภายในคืนเดียว 5. ผู้ชำนาญการยืนยัน แพทย์นิติเวชได้เดินสำรวจเส้นทางจากบริเวณบ้านที่เกิดเหตุ ไปยังจุดพบศพบนภูเหล็กไฟ มีความเห็นว่าเด็กอายุ 3 ขวบไม่สามารถเดินขึ้นไปยังบริเวณจุดพบศพบนภูเหล็กไฟได้ และกุมารแพทย์ได้ให้ความเห็นเชิงวิชาการว่า เด็กอายุประมาณ 3 ขวบ แม้เดินห่างออกจากบ้านไป 200 เมตร ยังสามารถเห็นตัวบ้านได้ เพราะยังเป็นที่ราบอยู่ ไม่น่าจะหลงทางได้ และพัฒนาการของเด็กในช่วง 3 ขวบ ก็ไม่สามารถเดินไปยังจุดพบศพได้ สอดคล้องกับความเห็นของแพทย์ชันสูตร 6. สภาพศพ ในวันที่พบศพมีสภาพเปลือยกาย ซึ่งบิดามารดายืนยันว่า น้องชมพู่ไม่สามารถถอดเสื้อเองได้ 7. พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจยังพบเส้นผมจำนวน 36 เส้นตกอยู่ข้างศพ ซึ่งจากการตรวจพิสูจน์พบว่าเป็นเส้นผมของน้องชมพู่เอง เกิดจากการตัดหรือการเฉือนด้วยมีด น่าเชื่อได้ว่าเป็นการกระทำของบุคคลอื่น เนื่องจากน้องชมพู่ไม่สามารถตัดผมตัวเองได้ 8. นิสัยส่วนตัวของน้องชมพู่ กลัวที่สูง กลัวที่มืด กลัวป่า กลัวสวนยางพารา พฤติกรรมที่ผ่านมาของน้องชมพู่ ไม่เคยไปเล่นไกลบ้านเลย ไม่เคยไปเล่นในป่า หรือบนภูเหล็กไฟเลยสักครั้งเดียว แม้แต่พ่อและแม่ของน้องชมพู่ก็ไม่เคยพาน้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟด้วยเลย จากการสืบสวนสอบสวนจึงยืนยันได้ว่าน้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นไปบนจุดพบศพได้ด้วยตนเอง จึงเชื่อได้ว่ามีผู้พาน้องไป และทำให้น้องถึงแก่ความตายไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม